สำหรับพี่ๆนะครับที่พลาดเนื้อว่านรอบที่แล้วนะ ผมมีนี่เพิ่งได้มาเลยฮะ เนื้อว่านปีลึกกว่านะ วัดห้วยมงคลครับ อันนี้ปี 2548 นะครับ ยุคต้นๆจะไม่มีกล่องนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ได้มาแค่เนี่ยฮะ20 องค์เองพี่ ถ้ายังไงก็ ตัวนี้คือว่านยุคแรกเลยนะ ยุคในโปสเตอร์เลยนะที่แบบเขาตั้งว่านกันเยอะๆครับ นี่คือหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดวัดห้วยมงคลรูปหล่อเนื้อว่านนะครับ ว่านทั้งองค์นะครับ ไม่มีผสมนะ เนี่ยสีแดงๆเนี่ยว่านทั้งองค์นะครับ ก็ได้มาจำนวนหนึ่งประมาณ 20 องค์หมดแล้ว แล้วก็ได้อีกอันหนึ่งที่นี่โอ้โหเก่าๆเลย อันนี้จะเป็นของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะครับ เป็นเตารีดครับ นี่เตารีดเนื้ออัลปาก้าใหญ่โอ้โหดูกล่อง นี่ครับ เนื้ออัลปาก้าใหญ่แบบนี้ ผมมีแค่ 10 องค์นะครับ เท่านั้นเลยนะครับ นี่ มีเลขนะครับ อันนี้ขอสงวนสิทธิ์ในการเลือกเลขคือสุ่มให้เลยนะ อันนี้เก่าเก็บเลยฮะ เก่าเก็บเลยนะครับ เอามาจากบ้านพี่สาวเมื่อกี้ เฉพาะในไลน์เท่านั้นนะครับ พี่ที่พลาด นะ พี่ที่พลาดเนื้อว่านรอบที่แล้ว แป๊บเดียวหมดนะ ก็มีเนื้อว่านรุ่นนี้นะครับ นี่สอบถามราคาเข้ามาได้เลยครับ ประกันแท้นะพี่ ประกันแท้ทุกกรณี ประกันแท้ทุกสนาม อันนี้ของพ่อท่านเขียวเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ ท่านคือ พระเกจิผู้ปลุกเสกหลวงปู่ทวดปี 2497 ก็คือรุ่นแรก ท่านเป็นคนทำมวลสารนะ นี่ แถวนั้นเนี่ยจะมีอาจารย์นอง จะมีเนี่ยพ่อท่านเขียวนี่แหละครับ อันนี้หายากแล้วมีแค่นี้เลยนะครับ รุ่นนี้มงคล 80 ปีนะครับ เนื้ออัลปาก้าครับสวยมาก ผมบอกเลยว่าสวยมาก แล้วก็พี่ดูนี่ กล่อง <laughs> คือปลวกขึ้นหมดแล้ว มีแค่นี้เลยจริง ๆ มีแค่ประมาณ 10 องค์นะครับ สนใจรีบเลยพี่ เพราะว่า อันนี้คือส่วนตัวให้เลยนะ นี่ <laughs> นะครับ นี่โอ้โหสวยมากบอกเลย